วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องครับ ผมสิพาเบิ่ง หมากหุ่งฮอลแลนด์นะครับนี่ ที่ผมนำเม็ดเขามาปลูกเอาไว้นี่ครับ นี่ก็รู้สึกว่ามีดอกให้เห็นแล้วครับนี่ต้นมีดอกให้เห็นแล้ว ผมทำการตัดยอดเขาออกตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับนะ นะครับนี่เขาก็แท่งยอดขึ้นมานะครับ ที่นี่ก็มาเบิ่งต้นนี้อีก นะครับนี่ใกล้ๆกันเนี่ยก็มีดอกคือกันนะครับก็มีหมากให้เห็นนะครับ นี่หมากให้เห็น การที่ผมปลูกเป็นอย่างคือยังปลูกให้ใกล้กันแท้ ครับมันงำกันนะครับเด้อว่า คือหมายความว่าผมนี่ นำเม็ดเขามาลงทำการปลูกไว้ที่นี่ผมก็เลยได้ถอนเอา จุดอื่นไปปลูกนะครับ หม่องอื่น ที่นี่ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็เลยว่า ให้มันติดอยู่ตรงนี้ซะว่าซั่น ถ้าหากผมสิมีการรื้อถอนไปนี่ผมก็ย้านมันตายเนาะครับเพราะว่า ผมบ่เคยเห็นบักฮุง ฮอลแลนด์จักเที่ยส่วนใหญ่ก็สิไปซื้อตั้งหมากสุกมากินในตลาดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับนี่นี่ผมทำการเอายอดออก แล้วก็แตกยอดขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม ส่วนต้นนั้นก็มี ยอดอ่อนแตกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาจั่งซี้ครับ นี่บักฮุง ฮอลแลนด์เนาะครับ ก็ฝากไว้เด้อครับสำหรับบักฮุงมื้อนี้ก็มีเรื่องเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะสวัสดีครับ